ป้ายบอกทางหนักกว่า หนึ่ง ตัน ร่วงกลางถนนมิตรภาพ รถจักรยานยนต์พุ่งชนเต็มแรง เจ็บสาหัส สาม ราย คาดถูกขโมยน็อตยึดป้าย เกิดอุบัติเหตุรุนแรงบนถนนสายหลักจังหวัดสระบุรี เมื่อป้ายบอกทางขนาดใหญ่น้ำหนักรวม หนึ่ง ตัน ร่วงหล่นล้มกีดขวางผิวการจราจร ส่งผลให้รถจักรยานยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างแรง มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาม ราย โดยเจ้าหน้าที่คาดสาเหตุอาจเกิดจากการถูกขโมยน็อตยึดป้ายไปขายเป็นเศษเหล็ก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง จังหวัดสระบุรี รับแจ้งอุบัติเหตุป้ายบอกทางล้มทับจักรยานยนต์ บนถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพมหานคร บริเวณแยกขึ้นสะพานต่างระดับไปจังหวัดลพบุรี พื้นที่ตำบลปากเปรี้ยว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี หลังรับแจ้งเหตุจึงประสานอาสามูลนิธิกู้ภัยสว่างรัตนตรัยธรรมสถาน สระบุรี เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเร่งด่วน ที่เกิดเหตุพบป้ายบอกทางขนาดใหญ่ สูงประมาณ เก้า เมตร กว้างราว แปด เมตร ล้มขวางทางจราจร สภาพป้ายเป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่น้ำหนักรวมกันประมาณ หนึ่ง ตัน ใกล้กันนั้นพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นสปาร์คสีขาวแดงไม่ติดป้ายทะเบียน ล้มคว่ำอยู่บนถนน สภาพด้านหน้าพังเสียหายหนัก จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าในช่วงเกิดเหตุรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วก่อนพุ่งชนเข้ากับป้ายบอกทางที่ล้มลงมาอย่างจัง ทำให้รถเสียหลักล้มถลายไปกับพื้นไกลกว่า สิบ เมตร ส่งผลให้ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายกระเด็นและได้รับบาดเจ็บสาหัสรวม สาม รายประกอบด้วยชายอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นผู้ขับขี่ เด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีนั่งซ้อนกลาง และหญิงสูงอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนั่งซ้อนท้าย ทั้งหมดมีอาการบาดเจ็บรุนแรงก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเดินทางมาถึง มีเจ้าหน้าที่ทำถนนซึ่งปฏิบัติงานอยู่ฝั่งตรงข้าม เห็นเหตุการณ์พอดีรีบวิ่งเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันที พร้อมนำกรวยจราจรมาปิดช่องทางถนนเพื่ออำนวยความสะดวกและป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน เมื่ออาสากู้ภัยมาถึงได้เร่งให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำผู้บาดเจ็บทั้งสามรายส่งโรงพยาบาลสระบุรีเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาอย่างเร่งด่วน จากการตรวจสอบโครงสร้างป้ายบอกทาง เจ้าหน้าที่พบความผิดปกติสำคัญคือน็อตตัวเมียที่ใช้ยึดป้ายกับเสาหายไปทั้งหมด ส่งผลให้ป้ายไม่มีอุปกรณ์ยึดติดกับโครงสร้างอย่างมั่นคง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจถูกคนร้ายลักขโมยน็อตไปขายเป็นเศษเหล็ก เมื่อเกิดแรงลมหรือแรงสั่นสะเทือน ป้ายจึงร่วงหล่นลงมาสู่ถนน จนนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงครั้งนี้ ด้านเจ้าหน้าที่ทำถนนซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงให้ข้อมูลว่าหลังป้ายล้มลงได้ไม่นานรถจักรยานยนต์ได้ขับมาชนทันทีตนจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือพร้อมปิดการจราจรโดยด่วนเนื่องจากเกรงจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและพบว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมดมีอาการสาหัสขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อหาตัวผู้ที่ลักขโมยน็อตยึดป้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบความปลอดภัยของป้ายบอกทางและสิ่งก่อสร้างริมถนนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ซ้ำขึ้นอีก